รอยสักยันต์แปดทิศอันเอกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขอประชาสัมพันธ์นะก่อนที่จะไปถึงเรื่องของคลิปที่เราโปรยกันไว้นะสำหรับเรื่องของห้องเรียนนะที่หกนะเรื่องของศาสตร์เลขยันต์ไทยนะเบื้องต้นนะครับของศิลปะพระเวทตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คลิปหลวงพ่อแลออกไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยก็ได้พบว่ามีการตอบรับกันอย่างล้นหลามนะก็ประมาณครึ่งห้องแล้วนะสำหรับของผู้ที่มาลงสมัครในการเรียนนะรุ่นหกนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อนะให้ที่แอดมินของเพจศิลปะพระเวทได้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็จะเจอกันหลังเมษายนนะ สำหรับตอนนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นตอนต่อก็เกิดจากเรื่องของคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะหลังจากที่เราออกคลิปนะเรื่องของยันเสือครูหรือเสือเพ่นหลวงพ่อเปิ่นไปนะแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านเลยนะที่เป็นศิษย์นะที่เคยสักกับหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยมาให้ข้อมูลต่างๆนะจนทำให้ผมเนี่ยต้องต้องออกคลิปนี้นะแล้วก็ถือเป็นวาระที่สัปดาห์ต่อไปเนี่ยสัปดาห์หน้านะฮะวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะจะเป็นวันไหว้ครูประจำปีนะของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงแล้วก็เทิดทูนหลวงพ่อเปิ่นด้วยนะครับสำหรับเรื่องของหลายๆท่านที่คอมเมนต์มาก็ได้แก่พี่เฮียเหลียงเนี่ยก็ขอบคุณนะที่เราทำเรื่องประวัติหลวงพ่อเปิ่นนะก็มีหลายท่านแล้วก็คุณณัฐวุฒินะครับคุณณัฐวุฒิเนี่ยมาแจ้งว่ากำหนดการไหว้ครูเนี่ยคือวันเสาร์ที่ยี่สิบสามอ่านี้คือก็เป็นลูกศิษย์น่าจะสายนั้นน่ะแล้วก็คุณ โอ เอ็ม นะคุณนะครับบอกว่าที่ผมพูดเรื่องยันเสือทั้งหมดเนี่ยอยู่บนหลังแกหมดเลยนะก็มา confirm อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยในคลิปนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะทำเรื่องของยันแปดทิศนะเพราะยันแปดทิศเนี่ยหลายคนขอมามากแล้วก็มีหลายคนสงสัยด้วยอย่างเช่นคุณต้นตะการเนี่ยแกบอกว่ายันแปดทิศกับยันกรอบเพชรต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยวคุณต้นจะได้เห็นนะว่าในคลิปนี้เนี่ยต่างกันยังไงนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นแฟนเพจนะก็ ติดตามเพจเรามานานด้วยนะครับก็คือพี่ปีชยาโสนิ่มศาสตร์นะพี่ปีชยาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่เคยสักกับหลวงพ่อเปิ่นนะแล้วก็พี่เขาเนี่ยก็ถ่ายภาพรอยสักถ่ายภาพด้วยด้วยภาพแกเองนะแล้วก็ส่งมาให้เรานะครับผมก็ขอภาพเลยนะครับขอภาพแกเนี่ยมาประกอบการบรรยายเรื่องของยันแปดทิศในครั้งนี้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับก็มีหลายๆประเด็นเหมือนกันที่ผมอยากจะมาแก้ไขนะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับที่พูดถึงชื่อยศของหลวงพ่อเปิ่นผิดไปนะที่บอกว่าเป็นพระครูอุดมประชานาถจริงๆแล้วท่านยศพระอุดมประชานาถนะเพราะตอนนั้นเนี่ยคือผมตัดไม่ทันแล้วเพราะว่าไปสับสนกับยศเก่าท่านนะพระครูถาปนะเนี่ยแล้วก็พระยศใหม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านท่านเป็นชั้นสามัญแล้วเป็นเจ้าคุณแล้วนะฮะท่านก็คือยศพระอุดมประชานาถนะก็คือว่ายศสุดท้ายของท่านนะก็เลยอยากจะมาแก้ไขในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็พี่ปิชยาเนี่ยนะครับก็ได้ให้ข้อมูลมากมายที่น่าสนใจนะอย่างเช่นเรื่องของค่าครูนะค่าครูในในการสักยันต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมผมจะอ่านให้ฟังเลยนะครับค่าครูในการสักยันต์นะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยสิบสองบาทนะครับต้องมีดอกไม้ธูปเทียนบุหรี่ซองนึงครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยท่านมีกิจในการสร้างสะพานนะท่านทำสะพานนะครับคนก็เลยไปสักที่ยี่สิบสี่บาทนะครับแต่บางคนเนี่ยก็ให้ยี่สิบห้าบาทเลยเพราะหนึ่งบาทก็ถือว่าทำบุญกับหลวงพ่อเลยอันนี้คือคือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะและพี่เขาก็บอกว่า ตอนที่ท่านสักที่วัดโคกเขมานะวัดโคกเขมาก่อนจะมาอยู่วัดบางพระเนี่ยนะฮะท่านเนี่ยสักเนี่ยไม่ใช่เสืออย่างเดียวนะมีรูปนกอินทรีด้วยอ่านี่นี่เป็นข้อมูลที่ที่ผมฟังแล้วเออเนี่ยนะน่าทำนะครับอันนี้น่าเอามาเผยแพร่ต่อนะครับแล้วก็พี่เขาบอกว่าองค์พระเนี่ยในผ้ายันเนี่ยโดยเฉพาะยันแปดทิศเนี่ยนะครับสังเกตให้ดีนะครับองค์พระที่สักบนหลังลูกศิษย์ กับองค์พระบนผ้ายันเนี่ยหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านจะลงไว้ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันยังไงผมได้ได้ลอกยันเพื่อเปรียบเทียบให้ท่านดูและในการสาธิตนะแต่ก่อนที่ไปถึงเรื่องนั้นนะครับผมก็จะเกริ่นนำก่อนว่ายันแปดทิศเนี่ยที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วก็จะเป็นการสาธิตให้ดูเลยว่าที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเกี่ยวข้องยังไงบนกระดานเลยนะครับเพราะว่ายันแปดทิศเนี่ยอัศจรรย์นะต้องบอกว่าเป็นยันที่อัศจรรย์เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เขียนเรียงกันเนี่ยมันคือบทอิติปิโสหรือบทพุทธคุณนั่นแหละอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมมโนจนถึงพุทโธภควาตินั่นแหละนะแต่พอเขียนเรียงกันนะเป็นกลแล้วเนี่ยนะครับพอมองในแนวนอนเนี่ยคาถาเนี่ยที่ใช้เนี่ยจะถูกนำไปใช้เป็นบทต่างๆที่เราเรียกแปดทิศคาถาเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูที่การสาธิตอีกทีหนึ่งก่อนที่จะทำการสาธิตนะครับเรื่องของยันแปดทิศนะฮะรอยสักยันแปดทิศต่างๆเนี่ยขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนนะครับแล้วก็ขออาราธนาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับจงมาเป็นประจักษ์พยานหากผู้ใดนำความรู้นะครับจากคลิปนี้ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลไปใช้ในทางที่การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมขอให้คนเหล่านั้นจงมีความสุขความเจริญหากผู้ใดนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดก็ขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยครับสาธุสาธุ ก่อนจะไปถึงนะของยันนะครับที่ผมจะชี้จุดว่าไอ้คาถาแปดทิศเนี่ยไปอยู่ในส่วนไหนของยันหลวงพ่อเปิ่นและรูปร่างยันแปดทิศของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยที่พี่ปิชยาให้ข้อมูลมาเนี่ยมันต่างกันเรื่องผ้ายันกับยันสักเนี่ยเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมขอตอบคำถามคุณต้นตะการก่อนนะผมบอกแล้วนะฮะว่าคาถาเนี่ยนะกลที่เรียกว่ากลอิติปิโสเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าเป็นกลที่พิสดารล้ำลึกนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขียนเนี่ยก็คาถาอิติปิโสเหมือนกันนั่นแหละนะพุทธคุณเหมือนกันแต่พอจัดเรียงใหม่ปั๊บแตกไปเป็นคาถาชื่อบทต่างๆได้แปดบทนะอย่างแรกสุดอย่างที่สองเนี่ยนะครับเวลาที่จะเรียงในยางต่างๆเนี่ยนะมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะเหมือนกับที่เราเขียนคาถาพวกพุทธคุณเนี่ยตามหลักการเขียนอักษรขอมนะหรือผสมแบบบาลีนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันเป็นอย่างไรถ้าใครนะครับอยากจะจำในส่วนของเขียนยันเกราะเพชรเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะผมจะเขียนแบบเกราะเพชรให้ดูก่อนนะครับว่าบรรทัดมันเรียงกันอย่างไรนะผมจะเขียนให้เป็นแปดบรรทัดอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ้าวดูไว้นะนะครับถ้าใครจำคลิปเกราะเพชรผมได้ผมก็จะเขียนประมาณนี้แหละนะทีนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเขียนคาถานะพุทธคุณนะอิติปิโสนี่แหละอ่ะแต่จะเขียนในแนวตั้งให้ดู นะครับอ่ะอี ติ ปิ โส พะ คะ วา อะ อ่า เดี๋ยวผมจะเขียนแถวที่สองนะระ หัง สัม อ่าสะแล้วนะสะนะ สัม มา สัม อ่าสะนะสัมอยู่นี่ สัม พุท โธ วิ ชา จะ ระ นะ สัมเอาสะเองนะสัม นะสะนะครับสัมปันโน สุ คะ โต โล กะ วิ ทู อะ นุ ตะ โร ปุ ริ สะ ธัม มะ สา ระ ถิ สัต นะต่อเต่ามาอยู่นี่นะครับสัทธา เท วะ มะ นุส สา นัง พุท โธ ภะ คะ วา ตินะครับ อ่านี่นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับก่อนจะมาเป็นคาถาแปดทิศอ่าดูตรงนี้นะครับ เขาใช้วิธีการอ่านในแนวนอนเนี่ยนะครับ อย่างบทแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นยันคาถาแปดทิศเนี่ยนะครับเขาจะอ่านว่าอิระชาคะตะระสานี่นะครับบทแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากระทู้เจ็ดแบกนะครับนะกระทู้เจ็ดแบก ทู เจ็ดแบกนะครับ บทที่สองติหังจะโตโรทินังเขาเรียกว่าฝนแสนห่า อืมปิ ปิเนี่ยนะครับถ้าเป็นถอดเป็นคาถาแปดทิศเนี่ยถ้าเขียนอย่างนี้เขียนถูกนะปิสะระโลปุสะพุทธแต่เวลาเขาอ่านเนี่ยเขาจะเอามอม้าข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนเป็นปิสัมระโลปุสะพุทธนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าคาถานารายณ์เกลื่อนสมุทรนะ ผมจะเขียนนอรอไว้ว่านารายณ์แล้วกันเกลื่อนสมุทรนะครับย่อไว้นะนารายณ์เกลื่อนสมุทรนะ ต่อมานะครับโสนะโสมานะกะริถาโทนะครับโสมานะกะริถาโทเนี่ยเขาเรียกว่านารายณ์นอรอนะนอรอแปลว่านารายณ์นารายณ์ถอดจักร นี่เห็นไหมฮะความมหัศจรรย์คือพออ่านแนวนอนปั๊บเปลี่ยนเลย นะทั้งทั้งที่คาถาบทเดียวกันเนี่ยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเขาเรียกว่ากลคาถานะ ทีนี้เบอร์ห้าพระสะสะ วิสะเทพะเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วพอถอดเป็นคาถาแปดทิศเนี่ยเขาเอามอม้าจากข้างล่างเนี่ยไปสะกดมอม้าจากข้างล่างไปสะกดนะมีบางคนไปต่อว่าเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะว่าเขียนผมเขียนผิดเขาต้องการให้พยางค์เนี่ยมันตรงกับคาถาแปดทิศนะคุณไปว่าเขาเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเขาเรียกเขาจะอ่านคาถาตามนี้นะพระสัมสัมวิสะเทพะนะครับพระสัมสัมวิสะเทพะนี่เขาเรียกว่านารายณ์ขว้างจักรนะอ่านรอนารายณ์นะครับขว้างจักรนะ อ่ะต่อมาต่อมานะครับเบอร์หก พระพุทธนั่นเห็นไหมเราจะเจอปัญหาแล้วมอม้าไปอยู่ข้างบนเนาะมันจะเหลือพุทธเห็นไหมพุทธตัวนี้จะยังเหลืออยู่เป็นตีนอักษรนะครับเป็นตีนอักษรคะพุทธนี่เห็นไหมมอม้าไปอยู่ข้างบนปันเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ปันทู ธรรมวะคะนะครับคะพุทธปันทูธรรมวะคะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับอ่าพลิกแผ่นดินนะครับ อ่าพลิกแผ่นดินนะ ทีนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าพอตัวสะกดเนี่ยนะมันถูกใช้จากข้างบนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ตัวล่างนะตัวล่างที่เป็นตีนที่เหลืออยู่อย่างเช่นบทนี้นะครับเขาเรียกว่าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์วาโทโนอะมะมะวาเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าตวาดฟ้านะ ป่าหิมพานต์นะ อ่านี่นะครับ เราจะเห็นในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์น่ะนะเรื่องขุนพันธ์เนี่ยนะครับตอนผู้พันเบิร์ดชัยเนี่ยนะฮะอันนี้บทนี้นะตวาดฟ้าป่าหิมพานต์และบทสุดท้ายอวิสุนุสนะสานุตินะ อันนี้เขาเรียกว่านารายณ์แปลงรูปนะนรอนะครับนารายณ์แปลงรูปนะครับเป็นบทสุดท้ายนั่นเองนะฮะทีนี้ความพิสดารมันไม่จบนะที่ผมว่าพิสดารคือมันมีพอมันอ่านถอดเป็นคาถาเนี่ยที่เรียกว่าคาถาอิติปิโสแปดทิศแล้วเนี่ยมันมีการยืมครับมันมีการยืมทั้งตัวสะกดนะเหลือแต่ตีนเอาไว้เป็นตัวพยางค์ในการกำหนดคาถาไม่พอนะมันยังมีอุปเทศคาถาด้วยนะครับ อุปเทศคาถาเนี่ยผมจะไล่ไปเลยนะฮะอิรัชชาคตรสาเนี่ยนะเขาประดุจว่าใช้ในการดับพิษไฟนะบทนี้นะครับแล้วก็อิรัชชาคตรสาน้อยคนจะทราบว่าบทนี้เนี่ยใช้ในการทำพยนต์ชนิดหนึ่งนะต่อมานะครับอิรัชชาคตรสายังใช้ในทางคงกระพันชาตรีได้ด้วยนะติหังจโตโรทินังเนี่ยเป็นมหาแคล้วมหาคาดเป็นในทางป้องกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่าอุปเทศบทนี้ใช้เรียกฝนได้ด้วยนะใช้เรียกฝนด้วยนะครับทำให้ฝนตกแล้วก็เป็นคงกระพันชาตรีได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกแคล้วคลาดนะ ปิสัมระโลปุสะพุทธนะปิสัมระโลปุสะพุทธเนี่ยเขาเรียกนารายณ์เกลื่อนสมุทรเขาใช้ในการสูญฝีครับนะแล้วก็เวลาเป็นคดีคงคดีความเนี่ยเขาบอกใช้บทนี้ภาวนาจะชนะคดีความนี่ไม่รู้นะนี่ความเชื่อในอุปเทศเขานะ โสมณกริธาโทนะครับ ก็เรียกว่าคาถานี้ใช้ในการสะเดาะกุญแจต่อไปนะครับ พระสัมสัมวิสเทพะนะครับหรือบทนี้เขาเรียกว่าคาถานารายณ์ขว้างจักรนะครับนารายณ์ขว้างจักรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะคัดพายุคัดก็คือหมายถึงว่าเวลามีพายุสามารถภาวนาให้พายุสงบลงได้นะคัดพายุแล้วก็เป็นจังงังด้วยนะขว้างจักรเป็นจังงังนะแล้วก็พระพุทธปันทูธรรมวคะนะครับหรือเรียกว่าคาถานารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับหรือนารายณ์พลิกแผ่นดินหงายเลยนะอ่าอันนี้เขาบอกว่าภาวนานะครับให้กลับเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีเขาใช้ในการแก้อาถรรพ์ต่างๆนะอ่าบทนี้นะครับแล้วก็ เขาบอกว่าใช้สะเดาะกุญแจก็ได้นะคล้ายๆบทเมื่อสักครู่นี้นะเหมือนโสมนักริฐาโทนะคล้ายๆกันนะอ่าต่อมานะครับวาโทโนอะมะมะวานะครับหรือตวาดฟ้าป่าหิมพานต์นะบทนี้เนี่ยนะครับผมเคยพูดหลายทีนะตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ลงมังกรเขาก็ชอบลงนะแล้วก็ในหนังเรื่องขุนพันธ์ภาคสองเนี่ยนะผู้พันเบิร์ดเนี่ยที่เขาแสดงเป็นเสือฝ้ายเนี่ยเขาใช้บทนี้บ่อยนะครับวาโทโนอะมะมะวาเนี่ยก็เป็นไปตามนั้นเลยนะเหมือนในหนังเลยเป็นจังงังนะเป็นจังงังแล้วเป็นมหาอำนาจนะตวาดใส่ศัตรูเนี่ยนะครับแล้วก็อวิสุนุสานุติเรียกว่าคาถานารายณ์แปลงรูปนะครับนารายณ์แปลงรูปเนี่ยนะบ้างก็ว่านะอุปเทศเนี่ยใช้เวลาที่ไปพบศัตรูเนี่ยภาวนาคาถานารายณ์แปลงรูปศัตรูเนี่ยจำหน้าไม่ได้นะสับสนจำเห็นเป็นคนอย่างอื่นนะครับหรือนะบางทีเนี่ยเขาใช้ทางด้านเมตตานะผมก็ไม่ได้เกิดความรู้นะตอนที่ไปบทยานารายณ์แปลงรูปเนี่ยนะเขาก็บอกว่าคนที่ผู้หยักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเข้าหาเนี่ยก็จะเห็นเราเหมือนลูกในอุทรเลยเหมือนลูกในท้องอ่ะนะเหมือนลูกที่เขาให้เป็นให้ให้กำเนิดเราอะนะเขาก็จะรักเป็นพิเศษอะไรแบบนี้ใช้ทางเมตตามหานิยมก็ได้นะนี่คือความอัศจรรย์ว่าเฮ้ยคาถาอิติปิโสธรรมดาเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาเนี่ยพอเรียงเป็นแนวนอนปั๊บเนี่ยมีอุปเทศแบบนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ย มาถึงเรื่องของส่วนสำคัญนะครับคาถาแปดทิศของหลวงพ่อเปิ่นนะว่าเอ๊ะบทคาถาแปดทิศมันอยู่ตรงไหนนะเพราะปกติเราจะเห็นเขียนคาถาแปดทิศแบบยาวๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะย่อให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลบก่อน พูดถึงคาถาแปดทิศของพ่อเปิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายภาพลักษณ์ให้เห็นด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นภาพเลยนะผมก็ได้ความรู้จากพี่ปรีชยานี่แหละนะครับพี่ปรีชยาโสนิ่มศาสตร์เนี่ยแกบอกว่ามันยันมันเหมือนกันนะเป็นยันแบบนี้นะครับเป็นกลมๆแบบนี้นะโครงสร้างของเขาเนี่ยอันนี้ผมจะเป็นผ้ายันของพ่อเปิ่นละกันผ้ายันนะครับ อันนี้เป็นยันสักนะ ยันสักนะครับ ยันสักนะครับ ผมจะไม่ได้วาดยันทั้งหมดนะแต่ผมให้ดูคร่าวๆเป็นแผนภูมินะครับอันนี้เป็นยันยันสักนะเขียนให้ชัดๆหน่อยนะอันนี้เป็นผ้ายัน นะในผ้ายันเนี่ยนะครับก็จะเขียนเป็นองค์พระเนี่ยสี่ชั้นด้วยกันนะ สี่ชั้นด้วยกันนะแผ่ออกไปทั้งแปดทิศเลยนะครับ อืม นะสี่ชั้นด้วยกัน นะ นะ อ่านี่นี่นี่เป็นสี่ชั้นด้วยกันแล้วก็มีอุณาโลมลากขึ้นไปอย่างนี้นะครับอันนี้ในผ้ายันเนาะ อ่าผมก็วาดคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะเพราะเรายังเราอยากให้เห็นภาพพจน์ของเกร็ดความรู้ตรงนี้นะมันเป็นความรู้ที่ที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนสักกับหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่สามารถบอกได้นี่พี่เขาสักไปสักมาทันยุคนะเขาก็มีรอยสักให้ดูเนี่ยเดี๋ยวมีภาพรอยสักประกอบด้วยนะครับว่ารอยสักที่ยุคเก่าๆเนี่ยที่หลวงพ่อเปิ่นสักเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นไงนะครับได้รับการเอื้อเฟื้อภาพจากพี่เขานะครับอ่ะถ้าเป็นยันสักเนี่ยจะเป็นสามชั้นแบบนี้ อ่านะครับแล้วก็จะมีอุณาโลมขึ้นไปแบบนี้อ่า อ่านี่ครับอันนี้นะครับในผ้ายันเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยจะมีองค์พระนะอยู่สี่ชั้นด้วยกันส่วนในยันศักเนี่ยจะมีอยู่สามชั้นก็ถือเคล็ดว่านะอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดที่สะท้อนในเรื่องของไม่อยากให้ศิษย์เนี่ยนะครับหมายถึงว่าลำเลิบบุญคุณของครูนะของยันผ้ายันเนี่ยก็เปรียบเสมือนยันครูเนี่ยองค์พระจะมีอยู่สี่ชั้นแต่สักให้ลูกศิษย์นะครับองค์พระจะมีอยู่สามชั้นเนี่ยก็คือเป็นเครื่องหมายว่าเป็นศิษย์อย่าคิดเทียบครูนะครับหรืออย่าคิดที่อกตัญญูต่อครูบาอาจารย์นะอันนี้ก็เป็นคติหนึ่งนะครับที่ที่ผมเองก็เพิ่งทราบนะเพิ่งทราบนะครับจากทางพี่เขาเนี่ยนะครับที่ที่แจ้งมาให้ทราบ ทีนี้นะครับถามว่าแล้วไอ้ชั้นที่สี่เนี่ยมายังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพพจน์แค่ยันเดียวนะครับนะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ผมไม่เขียนทั้งหมดเนาะ อ่าองค์พระนะครับ อ่าผมเขียนแบบรีบเร่งเลยแล้วกันนะครับ อ่าองค์พระอันนี้แบบในผ้ายันนะครับ ข้างบนเนี่ยนะองค์พระเนี่ยนะครับจะเหมือนกันก็คือจะลงอักขระอิแบบนี้นะฮะอักขระอินะครับ ยันสามชั้นเนี่ยที่เป็นยันสักก็เหมือนกันก็ลงอิเหมือนกันนะครับส่วนชั้นที่สองเนี่ยจะลงมะอาอุส่วนใหญ่ลงมะอาอุนะแต่ว่าบางทีก็สลับเป็นอุอามะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกันนะครับยันสามชั้นเนี่ยนะครับองค์พระสามชั้นก็เป็นเหมือนกันลงมะอาอุเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะเขียนส่วนที่เหมือนกันก่อนนะ ข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยก็อาจจะเป็นคาถามะอาอุนะครับมะอาอุ แล้วก็มินะต้องมีมินะครับแต่มันก็จะไม่ใช่มะอาอุสักทีเดียวหรอกมันจะสลับที่กันด้วยนะครับแล้วมันก็จะมีคาถากะอาอุนะครับแล้วก็มิอย่างนี้นะแล้วแต่แต่ผมยกตัวอย่างให้ดูแต่ยันที่มีองค์พระสามชั้นเนี่ยก็จะจบเท่านี้นะครับมีมะอาอุเนาะ อ่า นี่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 อ่า นี่คือยันสักเนี่ยนี่ใช้สัก องค์พระที่ว่าเนี่ยนะ แต่ตรงนี้นะครับเขาจะลงด้วยคาถาสิบหกพระองค์นะผมลงเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับก็อย่างเช่นนะมะ นะอะอย่างเงี้ยนะครับ อ่าองค์พระต่อไปก็จะหมุนไปเรื่อยนกนะกะกอนอะอะไรอย่างเงี้ยฮะคือจะมีคาถาสิบหกพระองค์อยู่นะซึ่งจะไม่เหมือนกับองค์พระสามชั้นตรงนี้นะนี่คือเกร็ดความรู้นะที่อยากนำมาถ่ายทอดนะครับจาก จากข้อเสนอแนะนะครับของแฟนเพจที่ส่งมาให้นะฮะอ่ะต่อมา เรามาดูกันซิว่าคาถาแปดทิศเนี่ยนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยจะไปอยู่ส่วนไหนล่ะของยันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนภาพลักษณ์ของยันตัวโตๆเลยนะจะไม่เขียนองค์พระแบบปราณีตนะอยากจะให้โชว์นะครับว่า ยันแปดทิศนะครับเป็นประมาณไหนเนาะส่วนองค์พระเป็นองค์ประกอบผมเขียนให้ดูแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมขอเขียนคร่าวๆแล้วกันอาจจะเขียนเล็กน้อยน้อยๆหน่อยนะครับ นะ เขียนน้อยๆหน่อยให้รู้ว่ามีองค์พระนะนี่ยันข้างนอกเป็นประมาณนี้เนาะ อ่านี่ประมาณนี้ก่อน อ่าตรงนี้ก็อ่าตรงนี้ เลยกระดานไปบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเราเน้นการสาธิตเนาะเราไม่ได้มาเขียนยันทั้งหมดเนาะ อ่านี่อ่ะสมมุตินะปึ๊บนาลงนาลงขึ้นนาลงขึ้นอันนี้องค์พระเราตัดไปก่อนเพราะเราเมื่อกี้โฟกัสองค์พระไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยในผ้ายันนะกันนะครับผมไม่ค่อยจะเห็นในรอยสักนะในผ้ายันเนี่ยก็จะมีณตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าณอุดปืนเนี่ย นะอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ในรอยสักเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นนะในรอยสักที่พี่เขาส่งมาก็ไม่เห็นนะอุดปืนนะครับแต่ในผ้ายันเนี่ยผมเห็นนะณอุดปืนนะแล้วตรงกลางเนี่ยเขาจะลงอย่างนี้ฮะเนี่ยเขาลงแบบนี้นะ อุดทัง อืม อัตโทนะฮะ อัตโท แล้วก็ตรงกลางนะครับลือชานะครับลงลือชา นะ อ่ะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นชุดหนึ่งนะครับลือชาแล้วก็ อุดทังอะ เนี่ย อุดทัง นะครับแล้วก็อะนะ อ่ะทีนี้มาเฉลยแล้วนะครับว่าคาถาแปดทิศนะครับ ที่ว่าอุปเทศต่างๆที่มีครบทั้งแปดอุปเทศเนี่ยไปอยู่ส่วนไหนของยันนี้นะฮะเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับเริ่มจากตรงนี้นะ อิ ระ ชา คะ ตะ ระ สานี่เห็นไหม ต่อด้วยอันนี้ผมจุดไว้นะ ติ หัง จะ โต โร ทิ นังนะ กระทู้เจ็ดแบบนะครับกระทู้เจ็ดแบบนะครับอันนี้ฝนแสนหาอยู่นี่นะกระทู้เจ็ดแบบฝนแสนหาอันนี้ผมทำหมายเลขหนึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวค่อยทำหมายเลขก็ได้นะอยู่ตรงนี้ หมายเลขหนึ่งนะครับอันนี้หมายเลขสองนะอ่าสองแล้วนะ ต่อมานะครับปี ซ้ำเห็นไหมซ้ำพอมาเขียนถอดอาแบบเมื่อกี้นี้นะครับถอดแบบเมื่อกี้นี้ปิดสามเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้นะครับบางคนก็ไปตำหนิว่าหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่เขาเขียนผิดแต่เขาเขาต้องการให้เขียนลงพยางค์นะอ่าเขาเขียนต้องการให้ลงพยางค์ละ โล อืม อืมปุ อืมสะ พุนะปิสัมละโลปุสะ พุนะครับ แหมพอมันกลับหัวแล้วก็ เขียนลำบากนะต้องหลอกตัวเองหน่อยอ่ะนี่สามเขาอยู่นี่สามเขาอยู่นี่ปีเขาอยู่นี่นี่สามเขาอยู่นี่นะครับอ่ะโสนะครับโส อยู่นี่นะครับ มะ นะ กะ ริ นะโสมนะกะริถาโทนะครับโสมนะ ถาโท ถาโทนะครับโทอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในวงรอบนอกเนี่ยมันต้องเขียนพระสัมสัมวิสเทพะให้ได้นะแต่ว่าพื้นที่ในกระดานเราไม่พอเดี๋ยวผมจะต่อวงในนะครับอ่ะได้ไปอันนี้สามนะครับสามนี่คือคาถานารายณ์เกลื่อนสมุทรนะอันนี้นารายณ์เกลื่อนสมุทรอันนี้นารายณ์ถอดจักรสี่เนี่ยนารายณ์ถอดจักรนะอ่ะผมจะต่อแล้วกันเพราะเขาสามารถต่อได้ผมเห็นมันต่อได้เนาะอ่ะในวงในลายสักเนี่ยก็เห็นมีต่อได้เหมือนกันนะ อ่ะ พระ สัม สัม วิ สะเท พระนะครับพระสัมสัมวิสเทพะนะเป็นคาถานารายณ์ขว้างจักรอ่าเมื่อกี้ถอดจักรตรงนี้นะขว้างจักรจะอยู่จริงๆมันต้องต่อยอบนอกนะแต่พื้นที่เราไม่พอนะให้รู้ว่าตรงนี้มันคือนารายณ์นะขว้างจักรนะฮะ อ่ะต่อมา คะ พุทธปันปันนี่คือเขาเขียนนอนหนุ่มอย่างนี้เลยนะทู ทำ ทำเขียนทำแบบนี้นะวะ คะเลยนะครับอ่าคอควายคะอ่านี่คะพุทธปันทูธรรมวคะนะครับเป็นคาถาบทที่หกนะฮะบทที่หกนี่ นะคะพุทธปันทูธรรมวคะเนี่ยบทบทที่หกนี่ เขียนเป็นอาหรับิกก็ได้เนี่ยนะหรือคาถานารายณ์พลิกแผ่นดินนะนี่เห็นไหมอ่ะต่อเลยนะครับนะว่า โท นะครับ โอเขียนลำบากกับหัวกับหางเขียนลำบากจัง โท โน นะ อ่ะ อะ อ่ะ มะ มะวานะครับ ตวาดฟ้าป่าหิมพานต์เบอร์เจ็ดนะครับอ่าเบอร์เจ็ดอยู่นี่นะนี่นะครับแล้วก็ลงด้วยอะนะครับจริงๆมันต้องจบนะในรอบเดียวแต่ผมขอต่อนิดนึงนะเพราะพื้นที่ไม่พออะวินะครับสุ นุ สา นุ ตินะครับนารายณ์แปลงรูปจะปิดท้ายเป็นบทที่แปดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเขียนแค่สองแถวเท่านั้นก็พอแล้วแต่พื้นที่กระดานเรามันน้อยนะเราก็เขียนให้เห็นภาพว่าเนี่ยเขาเขียนเป็นแบบนี้เลยครับทักษิณาวัตรนะสังเกตได้นะครับเขาจะเขียนแบบทักษิณาวัตรตลอดเลยคือเวียนตามนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมเออก็เชื่อว่านะครับว่าที่มีอานุภาพมากเนี่ยเพราะว่ามันแตกคาถาเป็นอานุภาพต่างๆตามที่ผมบรรยายนั่นแหละนะมันก็เลยมีที่นิยมทีนี้อ่ะแถมให้สักหน่อยนะครับแถมให้สักหน่อยนะก่อนจะปิดกันไปนะครับ ก็จะมีคาถานะคาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่น่าจะมาจากหลวงพ่อหิมวัดบางพระนะที่ล้อมข้างนอกนะครับคาถาเนี่ยก็จะมีลงว่านอมอนะครับ นอมอนะผมเขียนวัดๆนะครับ อ่าแล้วก็เทาะนะครับนอมอเทาะผิดนะ อ่านอมอเทาะผิดนะเขียนวัดไปนี้เกินไป นะนอมอเทาะผิดนะครับทอยอนะครับนะ อ่าทอยอ นี่เป็นคาถาของหลวงพ่อหิมนะ อ่าแล้วก็ อ่า เทาะผิด อืม อภัตนะอภัตที่จากนี้นะครับ อืมอภัต นะ ปฏิฆะนะครับปฏิฆะปฏิฆะเนี่ยมันคล้ายๆคาถาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะหลวงพ่อพรหมก็ใช้นะอ่าอะพุทธ นะอะพุทธแต่ว่าพุทธเนี่ยเขาใช้กอไก่สะกดนะอะพุกกลายเป็นอะพุกไปนะแล้วก็ คัสชินะผมอ่านคัสชินะ มันก็เป็นคอละคังเนี่ยนะครับข้างบนแต่จะอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยก็ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอ่านตามอักษรแบบคาราโอเกะอะคัสชินะนี่นะครับรูปลักษณ์ยันหลวงพ่อเปิ่นก็จะเป็นแบบนี้นะในเรื่องของยันแปดทิศนะครับสำหรับนะยันแปดทิศที่เป็นแบบมาตรฐานเนี่ยผมเก็บเอาไว้บรรยายนะในโอกาสต่อไปแต่ยังไม่ใช่ตอนหน้านะครับว่ามันมีความลึกซึ้งยังไงนะครับโดยเฉพาะองค์พระต่างๆเนี่ยมันมีความลึกซึ้งอยู่นะแล้วทำไมเนี่ยเวลาพระธุดงค์เนี่ยนะครับเวลาเขาไปปรากฏนะฮะหรือว่าเวลาไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับเขาจะใช้คาถาแปดทิศเนี่ยนะครับเสกก้อนหินนะเสกก้อนหินแล้วปาไปตามทิศต่างๆนะครับเช่นตะวันออกเนี่ยก็ใช้บทคาถากระทู้เจ็ดแบกนะครับนะ ตะวันออกเฉียงใต้นะก็ใช้คาถาฝนแสนห่านะครับทิศใต้เนี่ยเขาก็จะภาวนาคาถานารายณ์เกลื่อนสมุทรทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะใช้คาถานารายณ์ถอดจักร ทิศตะวันตกก็จะใช้คาถานารายณ์ขว้างจักรทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็ใช้คาถานารายณ์พลิกแผ่นดินนะครับทิศเหนือเนี่ยก็จะใช้คาถาตวาดฟ้าป่าหิมพานต์แล้วก็ทิศอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือก็จะใช้คาถานารายณ์แปลงรูปเนี่ยแล้วก็ภาวนานะครับขว้างหินไปให้ไกลที่สุดนะจึงจะสามารถเนี่ยปักกฎได้นะฮะเพื่อเป็นการพิสถานว่าในรัศมีของพุทธองค์ทั้งแปดทิศนี้นะขอให้อย่าได้มีภัยอันตรายใดๆนะครับเกิดขึ้นนะนี่พระธุดงค์นะเกตวิชานะที่เขาใช้ในเวลาที่ไปปักกฎต่างๆนี่คือก็ความพิเศษของยันแปดทิศเป็นอย่างนี้นี่เองนะนะครับและยันแปดทิศของพ่อเปิ่นเนี่ยก็ พุทธคุณเนี่ยก็คงจะประมาณแนวนั้นนะคนจึงอยากที่จะสักกันและเป็นยันดังด้วยนะครับเป็นยันดังติดอันดับ top five เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยนะต้องบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเนื่องเนื่องในวาระที่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้จะเป็นวันไหว้ครูของวัดบางพระนะครับซึ่งเป็นวันที่ระลึกถึงบูรพาจารย์ก็คือหลวงพ่อหิมวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ยนะครับก็จะขอฝากข้อคิดนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับไปแสดงความกตัญญูกับครูบาอาจารย์เนี่ยก็เป็นการแสดงถึงคุณธรรมข้อหนึ่งก็คือเรื่องของกตัญญูและกตเวทิตานะครับกตัญญูคือการระลึกถึงบุญคุณคำสอนของครูบาอาจารย์นะครับส่วนกตเวทิตาเนี่ยก็คือการแสดงออกเพื่อตอบแทนบุญคุณหากผู้ใดนะครับมีความกตัญญูและความกตเวทิตาผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นยันอะไรหรือจะเป็นยันสักอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับผม